มีใช้เป็นตลาดดีหว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ตลาดวัฒนธรรมไทย มีสินค้ามากมายให้เลือกชม ณ หอประชุมวไลยอลงกรณ์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
รออะไรอ่ะ ไปดิ